ตัดต่อ
ลูกน้อง
แต่บาง
อ๋อ
ติดแล้วก็ไม่มีอะไรนะ
อืมอืมอืม
ผมประมูลมาเป็นรถจ้างจอดนะฮะไม่สามารถจดย้ำให้มันเป็นรถสักคันหนึ่งขี่เล่นๆก็ได้นะฮะ
อืม
ก็
ได้เหรอ
ผมมีหลักฐานทุกอย่างในการซื้อมาและการโอนเงินนะฮะหลักฐานในไลน์
ครับ
ไอCS5 มันมีเล่มไหม
เป็นเล่มจอดครับพี่
เล่มเจาะเล่มไหน
ครับเอาอย่างนี้นะฮะจริง
ไม่แต่พูดถึงอะไรอย่างที่ไว้มันเลยจะมาถาม มันก็ไม่ถูกมันพร้อมรถมันพร้อมที่จะไปอ่ะ ใช่ไหม
มัน
มันบอกว่าเอารถ
ตัวรถอยู่แต่ตัวรถมันซื้อ
คือแต่ก่อนนี่
รถมันไม่ได้พัง
ไม่เข้าใจเรื่องตรงนี้หรอกเขาบอกให้จด ก็ใหม่ๆก็จดไม่